สวัสดีครับ ชื่ออาจารย์นายสัตวแพทย์กฤษดาบุญรามเรืองนะครับ เป็นอาจารย์คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยภาควิชายุรศาสตร์ครับ โครงการของเรานะครับก็คือโครงการสพชนะครับศูนย์สัตวแพทย์ชนบทนะครับ ซึ่งจะเป็นโครงการที่ให้ นักศึกษานิสิตสัตวแพทย์นะครับชั้นปีที่6เนี่ยได้ออกหน่วยพัฒนาชุมชนนะครับ ซึ่งโดยปกติเราจะมีศูนย์ฝึกนิสิตนะครับอยู่ที่นครปฐมอยู่แล้วนะครับ วันนี้เราก็เลยได้มาออกหน่วยที่ วัดไผ่ล้อมนะครับ เพื่อทำวัคซีนนะครับ แล้วก็ให้ยาถ่ายพยาธิแล้วก็ป้องกันเห็บหมัดครับ ในชุมชนแถวๆนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องการได้รับวัคซีน การป้องกันเห็บหมัดอยู่แล้วครับ
คือบางทีเนี่ยถ้าเราไม่ควบคุมเนี่ยฮะนั้นหมาแมวเนี่ยมันก็จะเต็มไปหมดเพราะนั้นก็กรมปศุสัตว์เนี่ยเขามีโครงการที่จะทำหมันหมาแมวเนี่ยเพื่อลดที่จะออกลูกออกมาแล้วไม่มีใครดูแลใครเลี้ยงฮะแล้วว่ามันจะเป็นปัญหาโดยเฉพาะอย่างวัดเนี่ยคนก็จะนำเอาหมาแมวเนี่ยมาปล่อยทิ้งวัดอยู่กันเป็นประจำหมาแมวเหล่านี้ถ้าไม่ได้รับการดูแลเนี่ยก็จะกลายเป็นหมาจรจัดแมวจรจัดเขาไม่รู้หรอกครับว่าเขาจะ มีลูกมีอะไรทั้งนั้นนะฮะไม่รู้หรอกครับแต่ว่าเราก็ต้องคุมโดยเฉพาะกรมปศุสัตว์เนี่ยเขาจะมีหน้าที่ในการสอดส่องดูแลเพราะนั้นก็เป็นการร่วมกันที่จะช่วยกันเองครับ ก็คือว่าวัดไผ่ล้อมเนี่ยก็จะร่วมกับกรมปศุสัตว์นะครับโดยเฉพาะปศุสัตว์จังหวัดนครปฐมเนี่ยก็จะร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันประชาสัมพันธ์ลดสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นโดยที่แล้วก็ปล่อยปละละเลยโดยเฉพาะหมาแมวเนี่ยก็ถ้าเกิดเป็นหมาจรจัดเป็นแมวจรจัดเนี่ยมันก็ไม่ดีอะครับเพราะนั้นสิ่งที่จะร่วมกันได้ในการบูรณาการในการจะช่วยเหลือเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สมควรเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วสังเกตว่าคนก็จะมาปล่อยที่สุดเลยก็คือตามวัดวาอารามนั่นเองครับ คือวัดเนี่ยจะเป็นแหล่งศูนย์รวมของหมาของแมวที่คนเขามาปล่อยกันอยู่แล้วเพราะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือการที่มาร่วมกันบูรณาการนะครับในทั่วจังหวัดไม่ใช่เป็นเฉพาะวัดไผ่ล้อมอย่างเดียวก็จะกระจายไปทั่วทั้งจังหวัดนั่นเองโดยเจ้าภาพใหญ่ก็คือกรมปศุสัตว์จังหวัดนครปฐมนั่นเองครับ ใช่ครับโยมคือว่ามันจะเป็นการที่จะลดสิ่งที่จะเกิดขึ้นมาแล้วโดยที่เป็นสิ่งที่มีชีวิตที่ปล่อยปละละเลยนะครับหมากับแมวเนี่ยเขามีชีวิตอยู่นะครับบางทีถ้าเราไม่คุมกำเนิดเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนนะคนเราเนี่ยบางทีเนี่ยมีลูกออกมาแล้วยากจนแล้วก็ดูแลเขาไม่ดีเนี่ยมันก็เป็นปัญหาในสังคมสืบต่อไป ฉันใดฉันนั้นก็เหมือนกัน หมาแมวเนี่ยก็เป็นสิ่งที่มีชีวิตที่เราควรจะให้การช่วยเหลือ นั่นเองครับ
คนแจ่มแจ๋วจนถูกใจ